นะครับ
บอกแล้วนะครับว่าในเรื่องของเศรษฐกิจ
กล้องนี้นะครับท่านหนึ่งสอง
อันนี้สำคัญมากปากท้อง เราจะทำอย่างไรนะครับให้หลังจากฟื้นตัวมาแล้วเนี่ย เราสามารถมีการหารายได้ที่มั่นคงกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาก็รู้สึกว่าเจ็บช้ำกันมาเยอะและหลายท่านก็ทำเต็มที่เพื่อการเดินหน้าของประเทศนะครับ แล้วก็สำหรับในวันนี้อย่างที่บอกครับว่า
ก็เปิดการจัดงาน
822เต็มไหม
โอเคพร้อมพร้อมไหมคะ
ครับ
เดี๋ยวรอกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ
ท่านครับรบกวนถอด face shield ได้ไหมครับท่าน
เป็น ฮัลโหล test ฮัลโหล test กล้องพร้อมไหมคะ พร้อมนะคะ ค่ะท่านเลขาคะงานนี้มีความสำคัญอย่างไรคะ
ครับ
มองกล้องกลางเลยค่ะ
งานมหกรรมงานวิจัยแห่งชาตินะครับเป็นงานใหญ่ประจำปีของเครือข่ายการวิจัยของประเทศเป็นงานที่หน่วยงานในระบบวิจัยและนวัตกรรมของประเทศไม่ว่าจะเป็น ภาครัฐนะครับได้แก่กระทรวงทบวงกรมต่างๆทุกกระทรวงนะครับ มหาวิทยาลัยหน่วยงานภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัยเนี่ยนำเอาผลงานสำคัญของการวิจัยในแต่ละปีมานำเสนอให้กับทั้งเครือข่ายวิจัยเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนข้อมูล แล้วก็ให้กับประชาชนให้ทราบว่าประเทศไทยเนี่ยมีความก้าวหน้าการวิจัยอย่างไรโดยเฉพาะเน้นการวิจัยที่สามารถใช้ประโยชน์ได้จริง
ค่ะในงานนี้มีการวิจัยมากน้อยแค่ไหนแล้วไฮไลท์เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ในปีนี้นะครับเป็นมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติที่จัดในรูปแบบใหม่ เนื่องจากเราอยู่ในสถานการณ์ของโควิดนะครับ ในกิจกรรมเนี่ยมีอยู่3ส่วนด้วยกัน ส่วนที่1เนี่ยก็คือเรื่องของตัว งานวิจัยนะครับได้แก่การนำเสนอข้อมูลของการวิจัยต่างๆเนี่ยเน้นที่การวิจัยที่เกี่ยวข้องกับโควิด ที่ในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมาเครือข่ายวิจัยของทั่วประเทศเนี่ยได้ทำวิจัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชุดตรวจวินิจฉัยเรื่องของการที่จะพัฒนาวิธีการรักษาวิธีการป้องกันนะครับเราจะได้เห็นเช่นอุปกรณ์ที่ช่วยในการป้องกันแพทย์บุคลากรทางการแพทย์พยาบาลต่างๆเนี่ยไม่ให้ติดเชื้อวิธีการตรวจรูปแบบใหม่นะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงแล้วรวมทั้งเรื่องของความก้าวหน้าในการหาวัคซีนของประเทศไทยนะครับ จะเห็นผลงานการวิจัยที่เป็นการวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการทำงานหลังโควิด ว่าเราจะมีเรื่องใดบ้างนะครับการ พัฒนางานวิจัยที่สามารถจะใช้ประโยชน์ในทางสังคมนี่เป็นส่วนของการวิจัย ยังมีเรื่องของภาคที่เป็นภาคเสวนาในทางวิชาการครับจะเป็นเรื่องที่นักวิชาการเอามาประชุมแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับอีกอันหนึ่งเนี่ยก็เป็นภาคที่ให้ประชาชนได้รับประโยชน์ครับเพราะนั้นในไฮไลท์ของกิจกรรมในปีนี้นะครับก็มีตั้งแต่รูปแบบของ การจัดงานนะครับแล้วก็มุ่งเน้นการวิจัยที่เกี่ยวข้องกับโควิดโดยตรงครับ
ค่ะการตรวจคัดกรองคนที่เข้าร่วมงานคือ คนจะสนใจเยอะแล้วก็มาเยอะทุกปีนะคะปีนี้จะมีการเข้มงวดอย่างไรคะ
ครับในปีนี้นะครับมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติเนี่ยเป็นการจัดการประชุมทางด้านวิชาการระดับใหญ่ของประเทศเป็นครั้งแรกๆในยุคหลังโควิดนะครับในยุคที่อยู่ในช่วงโควิดดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
การ ในปีนี้จึงมี2ลักษณะ ลักษณะหนึ่งก็คืองานที่เรียกว่า on site ก็คือจัดในสถานที่ ที่เราดูอยู่นะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยเราเพิ่มรูปแบบที่เป็นการจัดแบบออนไลน์ แปลว่า ไม่จำเป็นจะต้องเข้ามาในงานแต่ท่านก็จะสามารถที่จะได้รับทราบข้อมูลได้เช่นเดียวกันนะครับตั้งแต่การที่จะมีการถ่ายทอดทั้งภาพเสียง จากงานเข้าไปเสมือนกับว่าได้มาอยู่ในงาน
อืม
ในขณะเดียวกันก็สามารถที่จะดูข้อมูลผ่านทางเว็บไซต์แล้วก็ผ่านทาง Facebook แล้วก็ได้ดูเอกสารต่างๆนี้มันก็จะเป็นลักษณะของรูปแบบการจัดงานนะครับ สำหรับผู้ที่เข้าร่วมงาน ในสถานที่นะครับเนื่องจากว่าเรามีกิจกรรมทั้งอยู่ในสถานที่และส่วนที่เป็นออนไลน์เนี่ยเราก็คาดว่าผู้ที่จะเข้ามาร่วมงานในสถานที่ก็จะมีจำนวนลดลงเนื่องจากว่าก็จะกระจายไปทั้งสองส่วนนะครับแต่ผู้เข้าร่วมงานทั้งหมดเนี่ยปีนี้น่าจะเพิ่มขึ้นกว่าในช่วงปีที่ผ่านมา
ค่ะ
สำหรับการป้องกันแล้วก็ควบคุมเรื่องการติดเชื้อนะครับเราจะปฏิบัติการตามข้อกำหนดต่างๆที่ทางราชการได้ออกมาครับได้แก่การกรอง ให้แน่ใจว่าผู้ที่เข้าร่วมงานนี้มี สุขภาพสมบูรณ์มีการวัดไข้มี
อืม
เครื่องที่จะช่วยทำให้รักษาความสะอาดนะครับมีการดูแลในส่วนสถานที่นะครับในขณะเดียวกันก็มีระบบการลงทะเบียน ให้แน่ใจว่ามีท่านใดเข้ามาบ้างและหากมีเหตุการณ์ใดเราจะได้สามารถที่จะติดตามและให้คำแนะนำได้นะครับนอกจากนี้เนี่ยในการจัดงานในสถานที่ก็ยังจะต้องดูแลให้แน่ใจนะครับว่ามีการรักษาระยะห่างระหว่างบุคคล
อืม
นะครับแต่ละบูธก็จะมีลักษณะที่จัดให้แน่ใจมีการควบคุมดูแลให้ไม่มีความหนาแน่นเกินกว่าที่กำหนดครับจะเป็นรูปแบบการจัดงานในรูปแบบใหม่ครับ
ค่ะ ค่ะโอเคค่ะ
ค่ะเห็นว่ามีพูดงานวิจัยคนแรกเป็นพี่อ้ำอธิชาติ
ได้
ครับ
ด้วยคาดหวังอะไรกับงาน
ครับ สิ่งที่สำคัญนะครับก็คือว่างานวิจัยเนี่ย จำเป็นจะต้องได้ประโยชน์กับประชาชนนะครับงานวิจัยเป็นงานวิจัยที่สามารถใช้งานได้จริง ในขณะเดียวกันเนี่ยสามารถที่จะสื่อสาร ให้กับประชาชนได้รับทราบข้อมูลนะครับเราได้รับความร่วมมืออย่างมากจากสื่อมวลชน ที่จะช่วยอธิบาย แล้วก็กระตุ้นให้ประชาชน รับทราบด้วยภาษาและวิธีการที่เข้าใจได้ง่ายนะครับดังนั้นเนี่ยการที่มีทูตวิทยาศาสตร์การที่มีสื่อมวลชนการที่มีกระบวนการเนี่ยจะช่วยในการที่จะถ่ายทอด สิ่งต่างๆที่เห็นแล้วก็เลือกประเด็นให้กับ